บทที่ ยี่สิบ ความสะอาด ถ้าแบคทีเรียที่คุณว่านี้หมายถึงรูปธรรมเล็กๆที่อยู่ในปากของเราแล้วก็จริงๆพวกเขาไม่ได้อยู่แค่ในปากเท่านั้นนะครับพวกเขาอยู่ในทุกๆที่ในตัวเราอยู่ในตาในจมูกในท้องในปอดในลำไส้สำหรับพวกผมไม่คิดว่าพวกเขาสกปรกหรอกนะครับถ้าเราเรียกเขาว่าสกปรกถ้างั้นตัวเราทั้งตัวก็สกปรกเหมือนกัน เรากับเขาไม่ได้มีอะไรต่างกันเพียงแต่ว่ารูปธรรมแต่ละชนิดนั้นทำหน้าที่ไม่เหมือนกันก็เท่านั้นเองการที่คุณพยายามกำจัดรูปธรรมเล็กๆที่เขามีหน้าที่บางอย่างออกไปก็เท่ากับคุณได้ทำลายกลไกของมันการที่คุณมีกลิ่นปากก็เพราะคุณได้กำจัดเครื่องมือในการกำจัดกลิ่นปากออกไปมันเลยทำให้มีกลิ่นปากที่โลกของเราไม่มีใครมีกลิ่นปากแล้วก็ไม่เคยมีใครเป็นโรคฟันผุด้วยผมอยากจะบอกว่าวิธีการที่คุณทำความสะอาดนั้นคือการกระทำที่มาจากความคิดเรื่องการแบ่งแยกนะครับคุณกำลังแยกตัวเองออกจากความสกปรกคุณปฏิเสธความสกปรกคุณปรารถนาความสะอาดคุณพยายามทำทุกอย่างให้สะอาดและความสะอาดนี้เองที่เป็นตัวทำลายกลไกและระบบต่างๆในร่างกายของคุณการที่คุณเป็นโรคผมหมายถึงโรคที่เกิดจากรูปธรรมเล็กๆพวกนี้ ล้วนเกิดจากสาเหตุเหล่านี้ทั้งสิ้นเขาอธิบายอะไรนะครับคุณหมายความว่าโรคต่างๆที่คนบนโลกผมเป็นนั้นมีสาเหตุมาจากความสะอาดอย่างนั้นหรือครับผมถามใช่ครับโอ้ตายละมันจะเป็นไปได้ยังไงครับผมพูด ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจอย่างนี้นะครับสมมุติว่าคุณเอาเด็กแรกเกิดคนหนึ่งมาอยู่ในห้องที่ปิดมิดชิดมีระบบการฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ปลอดจากรูปธรรมเล็กๆที่ว่านี้โดยสิ้นเชิงโดยให้เด็กคนนั้นอยู่ในนั้นสัก สองสาม ปีเมื่อเด็กคนนั้นโตขึ้นและออกมาใช้ชีวิตกับอากาศปกติเด็กคนนั้นจะป่วยตลอดเวลาเพราะอะไรรู้ไหมครับเออไม่รู้ครับผมตอบเพราะว่าความสะอาดแยกเขาออกจากทุกสิ่งพอต้องมาเผชิญกับสภาพที่อุดมไปด้วยเชื้อต่างๆจริงๆร่างกายจึงไม่สามารถอยู่ร่วมกับมันได้เขาตอบเราต้องแยกกันระหว่างความสะอาดกับความเป็นปกติเราอาจจะดื่มน้ำที่สะอาดไม่มีสิ่งสกปรกเจือปนเช่นไม่มีสีไม่มีกลิ่นแต่ก็ไม่ใช่สะอาดจนไม่เหลือแร่ธาตุและเชื้อบางอย่างที่มีคุณประโยชน์ต่อกระบวนการตามปกติของร่างกายเขาอธิบายเสริมปกติที่โลกของผมต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งอาบน้ำกันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งอย่างนี้เป็นปกติตามความหมายของคุณไหมครับผมถาม ต้องดูว่ามันเหมาะสมกับภูมิอากาศภูมิประเทศและคุณภาพด้วยนะครับเขาตอบแบบให้ผมสงสัยต่ออีกคุณภาพอะไรหรือครับผมถามทันทีคุณภาพของอาหารและสิ่งแวดล้อมครับผมคิดว่าคงไม่ต้องอธิบายเรื่องความเหมาะสมด้านภูมิประเทศแล้วก็ภูมิอากาศนะครับถ้าหนาวก็ไม่ต้องอาบน้ำถ้าร้อนก็อาบแต่ที่โลกของผมนี้หนาวก็ไม่อาบร้อนก็ไม่อาบการลงไปอาบน้ำของพวกเราไม่ใช่การไปอาบน้ำแต่เป็นการลงไปเล่นน้ำมากกว่าเพราะว่าเรื่องคุณภาพของทั้งสองสิ่งที่บอกเมื่อครู่นี้คือคุณภาพของอาหารและสิ่งแวดล้อมถึงแม้ว่าบางที่อากาศจะร้อนแต่เนื่องจากอากาศที่นี่สะอาดประกอบกับคนที่นี่กินอาหารที่มีคุณภาพไม่ทำให้สิ่งที่ขับออกมาจากร่างกายเช่นเหงื่อไคลน้ำลายปัสสาวะอุจจาระนั้นมีกลิ่นเหม็นดังนั้นพวกเราจึงไม่จำเป็นต้องอาบน้ำหรือทำความสะอาดกันเลยเสื้อผ้าที่พวกเราสวมใส่ก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นถึงแม้จะใส่มาเป็นเดือนแล้วก็ตามมีนอธิบายจริงเหรอครับไม่อาบน้ำกันเลยเหรอผมถามใช่ครับเดี๋ยวทานอาหารเช้าเสร็จผมจะพาคุณไปเล่นน้ำไม่ใช่สิไปอาบน้ำที่จริงคุณยังต้องทำสิ่งที่คุณเคยทำอยู่เพราะสิ่งที่คุณขับออกมายังมีกลิ่นเหม็นอยู่มีนเสนอ พอมีนพูดเรื่องการขับถ่ายขึ้นมา ท้องผมก็เริ่มเกิดอาการปั่นป่วน เพราะโดยปกติเวลาเช้าอย่างนี้จะเป็นเวลาที่ผมต้องเข้าห้องน้ำแล้ว ผมมองซ้ายมองขวากวาดสายตาออกไปนอกบ้าน ไม่เห็นส่วนไหนดูเป็นห้องน้ำเลย คุณมีนครับ ผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ ไม่ทราบว่าห้องน้ำไปทางไหนครับ ผมถามเพราะรู้สึกไม่ไหวแล้ว เชิญคุณตามทุ่งหญ้าได้เลยครับ เราไม่มีห้องเพื่อการขับถ่ายที่ว่านั้นหรอกครับ มีนตอบ พร้อมกับลุกขึ้นไปหยิบจอบอันเล็กๆ ขนาดกำลังเหมาะมือมาให้อันนึง กับถังน้ำเล็กๆ อีกหนึ่งใบ นี่ครับ มีนยื่นจอบให้ผม พร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปากเล็กๆผมอยากจะเล่าเรื่องการทำส้วมให้สองสามีภรรยาคู่นี้ฟังว่าที่โลกของผมมันมีอารยธรรมมากกว่าพวกเขาเยอะเลย แต่เพราะตอนนี้ข้าศึกประชิดประตูเมืองเต็มที่แล้ว ผมจึงรีบคว้าจอบและเดินออกมาหามุมที่เหมาะๆทันที คิดว่าทำธุระเสร็จแล้วค่อยมาเล่าให้ฟัง ในใจคิดว่าที่นี่ล้าหลังมาก เพราะการขับถ่ายกลางทุ่งแบบนี้ที่โลกของเรามันไม่มีมานานแล้ว ผมตรงไปที่ลำธารเพื่อตักน้ำก่อนที่จะเดินไปบริเวณพุ่มไม้เตี้ยๆที่มีอยู่แค่กลุ่มเดียวในละแวกนี้ เมื่อไปถึงผมก็ลงมือขุดทันที ดินที่นี่มีสีดำและร่วนซุยมาก สังเกตจากการที่ผมขุดลงไปแค่ครั้งเดียวก็ได้หลุมขนาดพอเหมาะสำหรับปฏิบัติภารกิจแล้ว ระหว่างที่นั่งปลดทุกข์อยู่นั้น ความคิดผมก็ผุดขึ้นมาว่า จริงๆการขับถ่ายแบบนี้ก็ดีนะ เราได้ออกมาสูดอากาศโล่งๆ ได้แหงนมองท้องฟ้าสัมผัสกับกลิ่นดิน แล้วก็สิ่งที่เราขับถ่ายออกมา ก็เป็นประโยชน์กับต้นไม้ เราไม่ต้องสร้างเครื่องมือหรือระบบกำจัดของเสีย ไม่ต้องดูดซ่วมเมื่อมันเต็ม การอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ ถึงแม้จะไม่สะดวกสบาย แต่มันก็ไม่ได้สร้างความยุ่งยากให้กับระบบอื่นๆ เมื่อเสร็จภารกิจ ผมใช้น้ำที่เตรียมมาชำระล้างจนสะอาด จากนั้นก็กลบฝังทุกสิ่งลงไปในดิน ดูเหมือนว่าบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่สองสามีภรรยาคู่นี้ใช้เป็นส้วมประจำเหมือนกัน เพราะมีร่องรอยการขุดใหม่อยู่บ้าง แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าที่แห่งนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย ในทางกลับกันออกไปทางหอมมากกว่า เพราะได้กลิ่นดิน กลิ่นใบไม้อย่างชัดเจนระหว่างที่เดินกลับเข้ามาในบ้าน ผมก็มีความคิดผุดขึ้นมาอีกว่า นี่กระมังที่มีนบอกว่า คือวิธีคิดแบบไม่แบ่งแยก การที่เรามองว่าสิ่งปฏิกูลเป็นของสกปรก ก็ต้องกำจัด มันจึงเกิดกระบวนการทำความสะอาด แต่ถ้าเราไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งสกปรก มันก็ยังเป็นประโยชน์ต่อสิ่งอื่นๆได้อีก มันคือกระแสความคิดที่ส่งไปจากผมเองครับ มีนพูดกับผมขณะที่ผมกำลังเดินเข้าประตูมา ฮะ อะไรนะครับ ผมถามกลับ เพราะไม่รู้ว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรความคิดที่ผุดขึ้นกับคุณเมื่อครู่นี้ เป็นความคิดที่ผมสื่อไปถึงคุณเองครับ แล้วคุณก็ได้ยินมัน มีนอธิบาย อ้าว จริงเหรอครับ ผมคิดว่าผมคิดเองซะอีก ผมตอบ